วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น ROV กันอีกเช่นเคย แล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็มีโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยใช้เงินลงทุนไปกับโปรเจกต์นี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยพอสมควรนะครับ เพราะว่ากูนั่งเก็บตังค์มาโคตรนานนะฮะเพื่อที่จะทำคลิปคลิปนี้ขึ้นมา และวันนี้กูก็ได้มันมาแล้วครับผม ดูซะ นี่ครับผมนะ เห็นไหม กูได้อะไรขึ้นมา กูได้แกร็ก มันก็แค่แกร็กใช่ไหม แต่กูแกร็ก mage สาวครับผม ใช่เขาน่ารักมาก ดูสิ ดูตูดสิ โอเค ก็ในคลิปคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นแกร็กกันใน rank นะฮะ แล้วก็เราก็จะอวด skin ใหม่ด้วยเนาะ โอเค เราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ โอ้ยขอให้แก๊กหลุดแบน ขอให้แก๊กหลุดแบน ขอให้แก๊กหลุดแบน สาธุ สาธุ ไอ้เหี้ย กูขอร้องละนะ ไอ้กูซับเองเพื่อน ตาเนี่ย กูซับเอง กูบอกเลย กูดึงให้ยับ ไม่ให้เหลือสักตัว กูบอกเลย กูจะดึงแล้วก็ดูดแม่งแบบ ดูดแบบ
ตาคุณแบนแล้ว
แบนนี่เลย เฮ้ยเพื่อนอย่าแบนแก๊กนะ กูขอร้อง เฮ้ยมันแบนบุหลาดไปแล้ว ขอร้อง ไม่ มึงจะแบนทำเหี้ยอะไรเรา เฮ้ย ไม่จริง ฝั่งเราได้เลือกคนแรก ฝั่งเราได้เลือก ไม่ โอเค
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
อ่ะ
ฝ่ายเลือก
ด้วง นายรู้ไหม ว่านายทำอะไรลงไป ฝั่งตรงข้ามจะเลือกแก๊กใช่ไหม ขอร้องอ่ะ อย่าเลือกนะ กูขอร้องละกูจะได้รีวิว skin สักที ไอ้เหี้ย มันหานานนะเว้ย แย่ละ มึงแย่เหี้ยอะไรเราน้อง เอาแก๊กมาปะเนี่ย เอาเสร็จกูดิอย่างนี้ พี่ครับผมขอเถอะ ผมขอเถอะ รีวิว skin ใหม่ yes โอ้โห โอเคครับผมนะ เราก็ได้แกร็กมันที่เรียบร้อยครับสำหรับตานี้ครับผมนะ ซึ่งตานี้เนี่ยบอกไว้เลยว่า คือกูแม่ง โอ้
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
ไอสัตว์กูหามา5 เกมแล้วอ่ะ คือแม่งไม่โดนแย่งแก๊กก็โดนไอพวกสถุนหมานี่แม่งแบนนะฮะ เพราะฉะนั้นกูได้เล่นสักที เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้ให้จบครับผมนะ
ทีมตรงข้ามเป็น
ดูคลิปนี้ให้จบ เป็นกำลังใจให้กูด้วย โอ้โห เหลือเชื่อมากม้าแม่งเอาแพนิตมา ไม่เป็นไร
เหลืออีก
ผมคิดว่าตานี้ยังไงเราก็ไหวนะครับ เพราะว่าเรามีเมดสาวพราวเสน่ห์อยู่ข้างกาย อ๋อ เป็นไง เชี่ยมีปูด้วย น่ารักจังเลย เฮ้ยอู้คิกซี่ตันเหรอเนี่ยเอาแล้ว เอาแล้วผมซีซีทีมกูซีซีโคตรระเบิดระเบ้อเลยตาเนี่ย
การกลับมาของ
นี่เฮ้ยเฮีย คือมันไม่ใช่ skin ใหม่อะไรแต่ไกลนะครับเพราะว่า skin นี้เนี่ยมันก็มีมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าผมก็เห่อเนาะเพราะว่าเพิ่งได้มามันก็ต้องเห่อเป็นธรรมดานะครับแล้วก็เอามาอัดคลิปเนาะ โอ้ย mage สาวสุดเท่ของเรา ไม่ mage สาวต้องน่ารักน่ารัก น่ารักมาก มาแล้วแต่อันนี้ไม่ใช่ mage สาวนะอันนี้แท้งสาวโอ้โหแล้วมึงดู เฮียอะไรเนี่ยมึงอะไรมึงผูกโบแล้วมึงอะ twin tail เหรอ twin tail นี่ไม่มีเลยนะ รอลาวิวก่อนนะฮะ ดึงมึงอะไรบักเก็ตอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรทุเรศเลยสัตว์ โอ้ยโดนพิษมาเกงก้า รออีก4 วิเพื่อน สวยสวยสวย ดึงมาแล้วฆ่ามัน first blood สวย เล่นแม่งต่อเลย carry เอ้ยแมวแมวซาต้ามันเดินมา เอาว่าไงไม่มี support เหรอจ๊ะมาเกงก้า support เหรอตานี้ นี่ดู skill นออย่างเท่แล้วเอฟเฟกต์ดึงนี่คือเป็นปูใช่ไหมถ้าจะดูไม่ผิดนี่เมื่อกี้เอฟเฟกต์ดึงนี่เป็นปูนะฮะ ดึงไปแล้วอุ้ยไม่โดน เมื่อกี้เกือบโดนนะแต่ว่า มันรอดได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวสวัสดีลาวิวเอ้ยมากินก้ามาอีกแล้วรอวอขาดมานะฮะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ไปไหนวะเพื่อน เอาแม่งเลยสวย สนิทอะไรสนิทอะไรทำลายทำลายสวยแตกหมด เอาหมดเอาหมดอย่าให้เหลือดึงกลับมาไปไหนไอ้น้อง เรียบร้อยตรงข้างล่างหมดตี้ครับผมนะ ตานี้สุดยอดมาก มีเมจสาวอย่างผมก็ผมนะก็อยากเห็นเอฟเฟกต์ดูดแล้วอ่ะรีบมาให้ดูดเร็วๆดิแกรีบฝั่งตรงข้ามอ่ะ อุ้ยอ้าวไม่โดนเชี่ย ฟิกดูดอุ้ยดูสวยมากโอ้โหเอฟเฟกต์ดึงเอฟเฟกต์ดูดแม่งโคตรสวยนะฮะ เอฟเฟกต์แบบ สุดยอดมากเลยอ่ะ เฮ้ยกูชอบว่ะ skin นี้แม่งไม่เคยใช้แล้วแม่งอย่างเท่อะครับผม ไปไหนไปไหนไปไหนมานี่เลยมานี่เลยเรียบร้อยแตกหนึ่งครับผม เล่นแม่งต่อเลยครับผมเอ้ยแมวแมวถอยก่อนถอยก่อนเพื่อน ก็โอ้โหเฮ้ยกูอะไรเนี่ยอยู่ๆก็ตาเขขึ้นมา อ้าวดูดไม่ทันขอโทษทีอาจเดินมาเอ้ยซาต้ารู้ตัวจังหวะนี้เอ้ยด้วงคุมบนอยู่นะเนี่ยแต่ว่าด้วง
ถอยป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฮะ เมื่อกี้กูเห็นอะไรเนี่ยค้างโอเค โอเคก็ยังดีนะมีคำแก้ตัวเฮียถ้าไม่แก้ตัวเมื่อกี้กูโคตรโกรธเลยนะครับ เดี๋ยวผมลงไปช่วยแวนดีกว่าแวนเฮ้ยอย่าค้างดิ ดูดแม่งเลยครับผม เล่นมันสวยสวยสวย สูตรอะไรกูไม่ตายง่ายๆหรอก รอกูได้ทอยเมื่อไหร่นะไอสัตว์ แทงแล้วไปให้หมด นี่แน่กูดึงมาแล้วยีหน้าครับผม ผมลงยาวครับซานิดกันแน่นอนทรงนี้ สนอะไรอะแหวนตีบ้านก่อนเฮ้ย ไอตัวนี้รู้สึกง่ายไม่รู้อะ ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยสู้ช่วยไม่ไหวจริงช่วยไม่ไหวจริงโทษโทษโทษ สวยม้า เยี่ยหมี สวยสวยสวย เอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูดึงอะไรของกูเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ยกูเศร้าใจว่ะ สวยกูดึงโดนดึงโดนแล้ว โอ้โหกูจะตายเชี่ยเอ้ย ได้แล้วม้า เฮ้ยม้าเล่นดีอยู่นะเนี่ย เออว่าม้าแพนิคได้อยู่นะเฮ้ยม้าไปช่วยเพื่อนก่อน เอ้าเฮ้ยมันเหลือซานิสกันบ้านคนเดียวสวยดิอย่างเงี้ย เหลือผมเหลือ carry กับวอลขาดนะตี dark เลยเพื่อน แล้วให้ carry ดันบ้านเออเป็นความคิดที่ดีเว้ย ยังไงซานิสสู้แวนไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะแวนแม่งเดินหนีแล้วก็อันนี้เออ เฮ้ยซานิสเหลืออันนี้ซานิสมันเสียโดดไปแล้วเสียโดดโง่ด้วยนะครับเพราะว่าซานิสมันตีเร็วอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเพื่อนเดอะแบกเกิดแล้ว เดอะแบกตรงไหนวะกูถามจริงไอ้เฮียเดอะแบกเฮียอะไรจนที่สุดในทีมเอาไอ้เฮียนี่ก่อนเลย ดูดหมดไม่สนลูกใครครับน้อง ก็มาดิครับไอ้หมี ไอ้เชี่ยหมีอ้าวไม่โดน ก็มาดิไอ้หมี ย่ำเฮียอะไรยังไม่ทันได้ย่ำก็ตายห่าซะแล้วผมนะ ลาวิวเห็นยืนอยู่ตั้งนานแล้วแต่พอคีบเข้าก็ไม่เห็นจะกันบ้านเลยอะอะไรอะ อ้าวโดนกูอีก โอ๊ย ถอยก่อนเพื่อนเราได้ทอยแล้ว สวนแล้วตอนเนี้ย ก็มาดิครับ ได้เวลาแล้วเพื่อน ดันบ้านซะ อะไรซานิสมึงโดดผิดคนเปล่า โอ้ย จะตายห่าแล้วเพื่อน โอ้ย กูรอด กูรอด ไอ้เหี้ย กูรอดได้ไง มา มามารวมตัวมา เอาแล้วกูอะไรเนี่ย ตาเขเหรอ ดูด ดูดหมดตรงเนี้ย เรียบร้อย มันเสียตัวยืน เพื่อนกู สวยสวยสวย ว้าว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 เย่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 โอ้ อ่ะหิวกูดิ หิวกูดิ
ถอยก่อน
สวยแบน อ้าวยอมแพ้อย่างงี้ กูดูดโชว์ไปหนึ่งทีเลยน้อง อ้าวแล้วกูตายไอ้เหี้ยอ้าวแล้วกูได้คิวเฉย <laughs> ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะสำหรับ เมดสาวในวันนี้ครับ โอเค แล้วเราก็เดินทางมาถึงดาวสุดท้ายแล้วผมนะ จะขึ้น Commander แล้วครับผมนะ ก็ไม่ได้ค่อยดีใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็เคยขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็จริงๆแล้วก็อยากขึ้นคอนมากกว่านะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ